ให้โอกาสฉัน ได้ทำเพื่อเธอ
ลุงผู้ใหญ่
ครับ
ชัดหรือยัง
ยัง
ชัดยังครับ
ยังครับยัง
ได้ไหม
ได้แล้วครับชัดแล้วครับสวยมากเลยครับ
โอเค รับหน่อย เป็นไงบ้างครับ
ชัดแจ๋วเลย
ต่อไปนี้นะครับลุงผู้ใหญ่ก็จะได้ดูทีวีแบบชัดๆแบบนี้ตลอดเลยนะครับ
ขอบคุณคุณชนมากนะครับ เนี่ยหมู่บ้านเราไม่มีความรู้อะไรเรื่องพวกนี้หรอกครับ ที่อยู่ก็มีแต่คนเฒ่าคนแก่ ส่วนพวกหนุ่มๆสาวๆเขาก็หนีไปอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วครับ
ลุงผู้ใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะต่อไปนี้เนี่ย ชาวบ้านหาดนับดาวทุกคน ก็จะได้ดูข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็จะได้ความรู้อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
แล้วครับขอบคุณครับ ผมได้ฝันมานานแล้วอยากจะดูข่าวของฝรั่งเขานะครับเขาเนี้ยสมใจผมสักทีแล้ว
<laughs> ครับ ส่วนเรื่องป้ายบอกทางที่พังนะฮะ เดี๋ยวผมจะหาคนงานมาซ่อมให้นะครับ เพราะช่วงนี้ผมงานยุ่งๆเลยไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเลย
ไม่ต้องซ่อมแล้วครับ ซ่อมมาเดี๋ยวก็พังอีกครับ
ผมกำลังสืบๆอยู่นะครับว่าเป็นฝีมือใคร
ผมเองก็พอจะเดาได้ครับว่าเป็นฝีมือของใครครับ
แต่ถ้าเรายังไม่มีพยานหลักฐานนะ เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ แต่ผมเชื่อนะครับ ว่าเดี๋ยวเราต้องได้หลักฐานแน่นอน
ครับผมก็เชื่อครับ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ค่ะค่าแบต
โอ้ยไม่ต้อง แบตละเราก็มีอยู่แล้วไม่ได้ไปซื้อหามาจากไหนเอาไปใช้เถอะ
คือแต่ว่า
เอาเถอะนาลูก ไหนว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วไงไม่ต้องคิดมากหรอก นะ
แย่แล้วพี่เน่แม่พูดแบบนี้เป็นการหักคอให้พี่เน่มาบ้านเราอีกนะเนี่ย
ใช่ครอบครัวเดียวกันต้องมาบ่อยๆนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะคุณป้า
จ้าจ้าจ้า
ลุงผู้ใหญ่มาส่งผมแค่นี้ก็พอแล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณชน
ไม่เป็นไรครับงั้นผมลาแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โชคดีนะครับ
เนตต้องมาที่นี่อีกแน่ๆค่ะ มีอะไรหลายอย่างที่เนตอยากทำให้หาดนับดาว ถ้าที่นี่มีคอมพิวเตอร์สักเครื่องก็น่าจะดีนะคะเนตจะได้มาสอนให้ทุกคนใช้คอมเป็นไง คุณแทนคะ
คุณเนตร หายไปนานจังเลยครับ ผมเป็นห่วงนะรู้ไหม
พอดีรถแบตหมดนะคะ แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นช่วยเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยนานหน่อย เนตรขอโทษด้วยนะคะ
ก็ผมบอกให้เอารถคันใหม่ๆไปคุณก็ไม่ยอมนี่นา
ก็เนตรเห็นทางมันไม่ค่อยดีนี่คะ ก็เลยกลัวว่ารถจะพัง
พังก็ช่างมันสิครับ ความปลอดภัยของคุณต้องมาก่อนนะ
คุณแทนรู้จักโฮมสเตย์หาดนับดาวไหมคะ
บอสคะของที่สั่งเนี่ยมาแล้วนะคะ คราวนี้จะให้เอาไปส่งไว้ที่ไหนดีคะ
ก็ไปส่งที่เดิมเลยจ้ะแต่ไม่ต้องบอกนะว่าใครส่งมาให้บอกว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแล้วกัน
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวจะรีบจัดการให้เลยนะคะ
จ้ะ
ชนคะ แหม ช่วงนี้มีเรื่องซุบซิบกับเลขาบ่อยๆ มันชักจะยังไงยังไงอยู่แล้วนะคะเนี่ย
ทิพย์ครับ ผมว่าคุณอย่าคิดในแง่นั้นเลยนะ ผู้หญิงเขาเสียหายนะครับ
ปกป้องกันจังเลยนะคะ
ทิพย์ครับ คุณอย่าประชดประชันผมแบบนี้สิครับ ผมไม่ชอบ
ทิพย์ขอโทษค่ะ คือทิพย์ก็รู้ว่าค่ะว่าชนเนี่ยเป็นสมภารไม่กินไก่วัด
ช่วงนี้ผมงานยุ่งๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ take care คุณสักเท่าไหร่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะชน แค่ทิพย์ได้อยู่ใกล้ๆชนแบบนี้ทิพย์ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
เนตว่าถ้าได้ทำการตลาดดีๆเนี่ยหาดนับดาวจะต้องบูมแน่ๆเลยคุณแทนว่าไหมคะ
ครับผมเห็นด้วย
แต่ว่า แย่หน่อยนะคะที่มีนายทุนจะมากว้านซื้อโฮมสเตย์ไป พอพวกเขาไม่ขายเนี่ยก็ส่งคนมาก่อกวน แย่จริงๆเลยนะคะ
แล้วครับ ผมไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นซะด้วยสิ เลยไม่ทราบเรื่องเลย ไว้ว่างๆจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาสักหน่อยแล้ว
จริงเหรอคะ นี่เนตรคิดไว้แล้วเชียว ว่านายทุนชั่วนั่นจะต้องเป็นนายชนชนกแน่ๆเลย เลวที่สุดเลยอะ
โอ้โห นี่ลุงผู้ใหญ่เอามาจากไหนจ๊ะเนี่ยหรือว่าลุงผู้ใหญ่ถูกหวยจ๊ะ
เปล่ามีคนเขาบริจาคให้มานะ เขาอยากให้หาดนับดาวของเราทันสมัยยังไงล่ะ
โอ้ผู้ใหญ่จันแล้วใครล่ะที่บริจาคใคร
ท่านไม่ประสงค์จะออกนามเนี่ย
อ๋อเหรอ
คุณแทน ใจดีจังเลยค่ะ ทุกคนคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียกเขาว่าคนใจดีดีไหมคะ
ดีเหมือนกัน แต่ฉันว่าเราต้องหาที่วางคอมพิวเตอร์นี้แล้วก็สร้างหลังคาคลุมด้วยดีไหมผู้ใหญ่
ใช่ใช่เอาเลยดีมากเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วเราก็สร้างเป็นโรงเรียนเลยนะคะเดี๋ยวเนี่ยจะมาสอนทุกคนให้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นเองค่ะ
ไป เร็ว <laughs> สวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไป นั่งตรงนู้นไป เป็นไงบ้างครับลุง
สบาย
คิดจะมาหาที่ขยายรีสอร์ทสิ นายทุนชั่วหน้าเลือด
นี่คุณพูดอะไรของคุณ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่านายมีแผนอะไร
เหรอครับ คุณรู้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วฉันก็ขอให้นายล้มเลิกแผนนั้นซะเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาลำบากมามากพอแล้วนายไม่ควรจะไปรังแกเขาอีก
แล้วผมไปรังแกใครที่ไหนกันครับและนี่คุณพูดอะไรเนี่ยผมไม่เห็นจะรู้เรื่องด้วยเลย ไปดีกว่า
นี่ นายชน หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันยังพูดไม่จบ
แต่ไม้เราไม่มีแล้วนะต้องหาใหม่มาทำห้องเรียน
จะสร้างอะไรกันเหรอครับ ต้องการแรงงานเพิ่ม
อ้าวคุณชนมาพอดีเลยครับ คืออย่างนี้ครับ มีคนบริจาคคอมพิวเตอร์มาให้เราแล้วพวกเรากำลังปรึกษากันว่าจะสร้างเป็นห้องเรียนนะครับ
ถ้ามีอะไรผมช่วยเนี่ยผมยินดีช่วยนะครับบอกได้เลย
ดี
นี่ ไม่ต้องมาทำเป็นมีน้ำใจจะช่วยเลย คิดจะหลอกให้ชาวหาดนับดาวขายที่ให้กับนายละสิ คุณลุงผู้ใหญ่คะอย่าไปหลงเชื่อนะคะในเนี่ยจอมลวงโลกค่ะ
นี่คุณ อย่ามากล่าวหาผมง่ายๆแบบนี้สิครับผมเป็นญาติคุณนะ
ฉันไม่เคยนับญาติกับนาย
ทุกคนไม่ต้องถือสานะครับคือคุณเน่เขาเป็นคนขี้งอนแบบนี้เลยครับเขางอนผมประจำเลย
ฉันไปงอนนายตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณลุงครับ เรื่องโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาไม้มาเพิ่มให้แต่ว่าส่วนเรื่องคนงานเนี่ยคงต้องช่วยๆกันนะเพราะว่าคนงานที่รีสอร์ทผมไม่ว่างเลย
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมหาคนมาช่วยกันได้
ดีเลยครับ ได้ครับแล้วก็ใครมีความเห็นอยากได้แบบยังไง
นี่
ปรึกษากันได้
เอาใหญ่ๆเลยเอาตั้งตรง10 โต๊ะแล้วผมจะไปเอาโต๊ะที่โรงเรียนมา
อย่าไปหลงเชื่อเขานะคะ
แสบ
แล้วเอาชาวบ้านมาเรียนด้วย
ใช่ค่ะ ทำผนังปิดมิดชิดขนาดนี้มันก็เสียบรรยากาศหมดสิ อยู่กับวิวสวยๆ จะได้เรียนกันอย่างสดชื่น ฉันไม่ชอบแบบที่นายเขียน
ที่ผมต้องออกแบบแบบเนี้ยเพราะผมกลัวว่าไอเกลือจะทำให้เครื่องคอมเสียหาย
ถ้าอย่างนั้นนายก็เอากล่องมาครอบสิไม่เห็นจะยากเลย
เอากล่องครอบมันก็ระบายไม่ได้อยู่ดี เครื่องก็ร้อนตายสิคุณ
เอาก็เจาะรูไปสิมันยากตรงไหน
เจาะรูไอเกลือมันก็เข้าได้อยู่ดีอะ
และถ้าไอห้องที่ปิดมิดชิดไม่ให้ไอเกลือเข้าแบบเนี้ย นายก็ไม่ต้องมีประตูหน้าต่างไปเลยสิ
ถ้ามันไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างคุณจะเข้าไปไง
ก็ฉันบอกให้มันเปิดไงจะได้เข้าได้หลาย ๆ ทาง
ถ้าคุณอยากชื่นชมธรรมชาติคุณก็ยืนก่อนแล้วจะเรียนคุณค่อยเข้าไปข้างใน
ไม่ได้ ฉันจะต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ชมธรรมชาติไปด้วย
เอ้ย
ลุงว่าใจเย็นๆก่อนนะครับ เรามาพบกันครึ่งทางดีกว่านะครับ นะ
ใช่สิ ผมว่านะทำกล่องครอบอย่างที่หนูเนตรว่า แล้วส่วนรูระบายความร้อนเนี่ย เราก็ใส่มุ้งตาถี่ๆจะได้ช่วยกรองไอเกลือดีไหม
เออดีดีดีจะได้เปิดห้องเรียนโล่งๆเรียนกัน เออดีดีดีนะนะ
น่าจะได้นะ
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร
เฮ้ย ระวัง เฮ้ยระวังเลย
เธอนั้นช่างบอบบาง